Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
โอเค ได้ยินเสียงเกม สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นลิโป้กันนะ
Let's use voice chat.
No one can stand against me.
ลิโป้เจอกับอะไรวะ ไม่ได้ดูเลย น่าจะสกัดเพราะว่าลิกเตอร์น่าจะโลม เจอสกัดนี่อย่างแรกเลยนะ รองเท้าโทนี่ฟูดจริงๆ
Might is the only truth.
เพราะ มันทุบ เราหาย อย่างนี้ อย่างนั้น ออกเกาะเลย อย่าเพิ่งออกรองเท้าแต่เราได้รองเท้าไปด้วย เพราะว่าเราเคลียร์คลิป อ้าว พูดตั้งนาน เจอลิกเตอร์ <laughs> ก็ว่าทำไมมันเบิร์ดไม่แตะ ไม่ตายสักทีสักทีวะ อุ้ย แรดโหดว่ะ
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ไม่ให้เข้าคีป โหดจึงบายทีม สวยพี่สวย สวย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 
สวยแต่กูเกือบตายโดนดู
เฮ้ยแต่ ว้าว <laughs>
มันออกของซับมาดูให้หน่อย
สกัดเหรอ ไม่
ไม่
Minchong Horan E Wing.
ออกดิ มันเป็นซีเนียร์มันต้องออกอยู่แล้ว มันโดนบังคับให้ออก ฮายาเตะ โชว์โหดหน่อยดิ เอาซานิสเออยังเวลว่า
กูสับตายด้วย
I am the best warrior between heaven and earth!
ช่วยด้วยซานิสซานิสเออเพื่อน
Possible.
อืออือก็ไม่ได้แจกอะครับ
Shunizu Balawa.
แต่โดนล้วงอะครับ เอาโถพี่ จะไปเวทเขาก็ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยก็ทำให้ฟาร์มฝั่งนู้นรับเล่นลำบาก
No one can stand against me.
พอลิปโป้เวลสี่นี่คือ ใครๆก็ได้นะ เอาสกิลว่าวไปหนึ่งที ต่อไป
An ally has been defeated.
ออกออกหมัดเลยก็ได้นะลิโป้แต่ว่าไม่อ่ะ คนออกเกาะ แต่ผมว่าสู้กับลิกเตอร์นะ ออกสเปียร์ดีกว่า
Might is the only truth.
ครับ อะไรทำนองมาดิ
Who dares oppose my might?
โหหนีเป็นหมา หนีเป็นหมา หนีเป็นหมา หมาเป็นหนี หนีเป็นหมา แล้วจะลงมาทำไมเนี่ย ไม่ไปช่วยบนนะ <laughs>
คือโดนกดแบบไม่รู้จะโดนกดยังไงละ
แค่ไวโอคายาเตะก็เล่นยากแล้ว เอ้า
Is there anyone out there who can give me a
กดรอเลย กดกดรอเลย กด
อ้าว
challenge?
รอเลย กดรอ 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 มาดิ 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 มา
An enemy has been defeated.
ฟิก ฟิก โอ้โห
You have been.
คิดว่าได้
Min Chong Horan Iwing.
Your team has destroyed a tower.
เก้าเดียว ศูนย์สามแล้วจ้ะ
โอ้
อืม ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา
Who dares oppose my might?
ก็บอกไม่เอา ไม่เอา
ชอบความแฮร์รี่ตายแล้วค่อยมาว่ะ
โอ้โห
An ally has been defeated.
มันจะไม่จะโดนกดอะไรขนาดนั้นน่ะ
Enemy ultimate.
Min Chong Horan Ewing.
นั่นแหละ อีกทีนึง แม่งเอ้ย จะสลับเลนไหม
อืม
ไปไป
จะไม่ทันอยู่แล้ว
ทันทันทันทีเนี้ยไป
Attack the enemy. Keep an eye on the tower.
I bow to no one.
ไม่ทันนะ
Your tower has been destroyed.
ก็กูบอกให้ดูแลป้อมแต่แรกจะได้รู้คือเมื่อกี้บอกแต่ว่ามึงจะเดินมากลางก็ไม่เดินมากลาง
อืม
Enemy has been defeated.
ช่างมัน ต่อไปเราควรออกเกาะจริงๆนะ เพราะว่า
An ally has
เกมนี้ คือ
โอ้
been defeated.
คิดว่าเกาะไฟน่าจะดีที่สุด เพราะว่า
I am the best
มัน ไม่รู้ว่าชอบของไฟ
and earth.
เตรียมฟิกนะจ๊ะ ไวโอตัวเดียว
An enemy has been defeated.
เป็นลุม ขนาดนั้นเลยเหรอ
Your tower has been destroyed.
ล่างไม่เป็นไร เรายังสู้ไหวอยู่
Might is the only truth.
We can turn this around.
แสนแสน เหมือนมากันสามคนนะฝั่งฝั่งเรา คิวเลนอยู่นี่คิวเลนอยู่นี่
Is there anyone out there who can give me a
แล้วเหรอ
มาดิ
face my wrath?
มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ
An enemy has been defeated.
มาดิ เอาแล้วไม่ฆ่ามันนะ
Enemy onslaught. Enemy double kill.
โอ้ย
โธ่ ฟิกแล้วนะ
You have been.
สงสัยจะเสียอีกคลิปหนึ่ง <laughs>
Your tower has been destroyed.
Worth my time.
เห็นคุยกันดีๆต้นเกมไอ้ตอนเลือกตัว
กูพูดเพราะขนาดเนี้ยคงได้มั้งคลิปอะ
เพราะ ชอบ
Who dares oppose my might?
เฮ้ย มึง โอ้โห
Enemy legend.
โอ้ก็แรงอยู่นะเพราะมาในป้อมอะ
Minna nafaparan Ivalbanan.
ทีเลนอะ
ทำไมตอนกูเล่นคนเดียว ลิโป้มันโหดจังวะ ยังไม่โหดเลย
ก็มันไม่มีตังค์ไง
An enemy has been defeated.
Rage!
ถอยแล้วเข้าไปทำไม
เฮ้ย
Double kill.
กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว เกินไปนะ
Shut down.
ตอนนี้คิวเรนเงินหกพัน
I bow to no one.
Enemy onslaught.
อยากเห็นแหวนเออ
Kill.
จัดสวย
Shut down.
เอาไม่ใช่จัดนี่หว่า
<laughs>
Enemy triple kill.
คูณสี่แล้วไม่ขึ้นเยอะ
Double kill.
ไม่ข้ามด้วย
คือเกมนี้มันเล่นไม่ได้แบบ เหมือนเดินคนเดียวตลอด
เราต้องรีบฟาร์มทุกอย่างที่ได้เงิน นะ
I am the best warrior between heaven
ตอนนี้
Shut down.
คุณไม่ควรแบนลิงตั้งแต่แรกอะ
ใช่
มันไม่ได้โหดเลยลิงอะ
Might is the only truth.
บนกี่ตัว
เยอะ คือมันจะเอากูไงเมื่อกี้ กูดูก่อน
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเขาจะกลับมากันป้อมนะครับ
There who can give me a challenge?
เพราะว่าเราแยกดัน เราก็กลับบ้านเลย มันเป็นวิธีเหมือนไล่เขาให้ไปกันมากันป้อมอ่ะ แต่เอ้ามันไม่มีใครมากันเออนี่เห็นปะ
An enemy has been defeated.
ได้ได้แล้วคิวเลนตายคิวเลน ตาย
I bow to no one.
ไวโอตัวเดียวไวโอนังโง่
An enemy has been defeated.
ไวโอนังโง่ ไวโอนังโง่เออ
An ally has been defeated.
สนิทอ้อมไปไหนอ่ะ
Double kill.
Eye on Slayer.
เห็นปะเราเริ่มสู้ได้แล้ว
I am the best warrior between heaven and earth!
ต่อไปก็ เอ่อ สโลว์สักชิ้นหนึ่ง ถ้าเอาให้ดีก็ ออกไอ้นี่ไปเลยนะ
Who dares oppose my might?
เอางี้จริงๆเหรอ
Might is the only truth.
An ally has been defeated.
ใครเขาสอนบวกกับซาซี รอเลียว
Enemy double kill.
อะไรนะ
พาไปบวกกับรอเลี้ยวเฉยเลย
เฮ้ย
เอาเปลี่ยนเป็นแผน <laughs> ออกจาก ออกทอย
Ultimate.
ถอยเพื่อนมากันป้อมก่อน
Minchung Horan Iwing.
Double kill.
เฮ้ยได้
Face my
Ultimate.
เหลือเราเดียวตัวเดียวเฮ้ย
You have defeated an enemy.
มันล่อล่อเข้าป้อม
Eight shut down.
เออ
เราจบไม่ได้แน่เลย กลางเลย
มาดิครับ เกมนี้ก็มันไม่ได้ทำอะไรเลย
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ศูนย์หก
Your team has destroyed a tower.
Rage!
อืม
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
คิวเล่นคิวเล่นเออโหเพิ่งเคยเห็นแหวน <laughs> เรารีบดูดเลือดนะ แต่แต่จริงๆเราไม่มี เอ้ยถอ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 ย ถ้าเจอรอเลี้ยว อย่าไปบวกมัน แค่เราไม่ไปบวกมัน มันก็ไม่มี skill ตามเราแล้ว
No one can stand against me.
นี่ไงกลางมันไม่ไม่มีอันตีรัด
เอาเงินก่อน
Advance on the enemy. Quillen.
เคลียร์คลิป ตายไหมตายไหม
An enemy has been defeated.
สวย อ่ะแล้ว หนีทำไมอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
กลัว
Your tower has been destroyed.
I bow to no one.
อู้ซานิส late game คือแรง ซานิสเป็นยังไง late game ก็ยังชอบมั้งวะ
Onslaught.
พอกทอยได้แล้วใช่ปะ ก็เกิดเลย damage เราอะพอละ carry ก็เหลือแหละละ ตีป้อม
Might is the only truth.
คือ
Your team has destroyed a tower.
Who dares oppose my might?
พอไปเอาเลือด
อืม
Ultimate.
ก็คือเราออกของกันสองชิ้นเลยนะ ก็คือ
ขอ
กายภาพแล้วก็ไอเนี่ยเวทเราเลยถึกทั้งไวโอแล้วก็รอเลี้ยว แต่ว่ารอเลี้ยวเราก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็น เป็นเมจที่ใช้ skill ได้เรื่อยๆอะยังไงก็
Is there anyone out there who can give me a challenge?
พวกทอยมันเอาไม่อยู่อยู่แล้ว เห็นเพื่อนเราไปล่างเยอะ เราก็รีบดันเลยนะ แต่จริงๆแล้วเหมือนจะสู้ไม่เขาไม่ได้นะ เพราะว่านั่นไงตามที่พูด
I am the best
An enemy has been defeated.
เอาสู้ได้ใช่ไหมจัดฝากเกียร์กลางหน่อย
Face my wrath!
นี่ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์มา ฟิกเกอร์มาตีไวโอ
Your team has destroyed a tower.
late game คือลิโป้มันเหมือนแบบว่าเป็นตัว late game แบบสุดๆอะเพราะว่าดูดเลือดน่าเกลียด เฮ้ยคิวเลนคิวเลนทีเนี้ยถอยทีเนี้ยถอยอันนี้นี่มัน ulti แล้วถอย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 เฮ้ยได้วะ
Bloodbath. Shut down. Ultimate. Your
ว่าแล้ว
อ๋อ
team has destroyed a tower.
อะไรจัดเป็นอะไรตาย
กิเลน
ถามจริงมันสู้กับกูอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่
Shut down.
ดู การโซโล่ดักเอ้ยมันกรมันกรใหญ่ มาดิครับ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 ยูอาโกโรโรโรเหมือนรู้สึกว่าจะแพ้ว่ะเออเฮ้ย ulti มาโอ้มาดิครับมาดิครับมาดิครับโหลาดต่อต่อหน้าต่อตาเลยทำ damage ตั้งนาน
Dominating. Double kill. An enemy has been defeated. Triple kill.
ฝากกลางหน่อย ตายสี่ชนะเฉย ลิโป้คือ late game โหดครับ
นี่คือ best carry เกมนี้ก็คือ
<laughs> นี่เขาเขากดว้ามาหาเลยนะเนี่ย อ้าว ไม่ได้ว้าหาดิไอ้จัดปะ มาดิมาดิ เราเรียว มาดิมีไข่อ่ะมีไข่อ่ะ ไม่เอาอ่ะตีป้อม ชนะ ก็ถ้าจะเล่นลิปโป้นะต้องดูด้วยว่าฮีโร่ฝั่งเราอ่ะ มันเป็นตัว late game หรือเปล่าอย่างเออฮายาเตะใช่ แรด late game ก็ใช่ก็คือทีมเราอ่ะตัว late game เยอะ แต่ต้นเกมคือแบบว่าไม่ไหวจริงๆเราโดนยับเลย ลิปโป้คือดูดเลือดมันแรงอยู่แล้วขอแค่ว่ามีเลือด ก่อนที่ตัวเองจะมี ulti อ่ะ มันถึกอยู่ละ มาดู
คลิปนี้ไม่เอานะ
<laughs> ก็คือเห็นปะว่าเราอ่ะแทงพอๆกับซีเนียลเลยเว้ยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่โอ้
คือ
damage เราก็เยอะนะ ลองลองลองมาเลยอะ